ขณะนี้ผม อยู่ที่ หมู่บ้านเพนชิปซอย 13 หน้าสถานีวิทยุชุมชนชมรมเสียงคนไทย FM 91.75 วันนี้มาตรวจสอบครับ นะสถานการณ์น้ำ นะครับร่องรอยความเสียหายนะครับของทางสถานีครับ ว่ามีอะไรบ้าง นะครับในการเกิดความเสียหายครับ นะนี่ครับสภาพ ตอนนี้ก็ น้ำ ก็ลดลงนะครับจนถึงสภาพ นะครับแห้งจนจะปกติแล้วนะครับนะ รอบบริเวณก็มีข้าวของครับกระจุยกระจายครับ นะกระจุยกระจาย นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นถังน้ำแข็งครับนะ ขยะมูลฝอยต่างๆครับนะ ไปคนละทิศละทางครับ ตอนนี้ก็ มีสมาชิกนะครับชมรมเสียงคนไทย คุณวิลุ่งนะครับนะวันนี้ก็ จิตอาสานะครับนะมาช่วยกันเก็บกวาดหรือว่า กอบกู้ ทำความสะอาด สถานีนะครับนะวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ คุณวิลุ่งนะครับนะที่ จิตอาสา มาช่วยนะครับทางสถานี ความเสียหายนะครับนะความเสียหายก็จะ ตอนนี้เท่าที่เบื้องต้นนะครับนะได้
แผนกรายงาน
ประเมินนะครับนะคอมพิวเตอร์แอร์นะครับนะตอนนี้ก็รู้สึกว่าตัวที่อยู่ในห้องส่งนะครับก็
มาทำอะไร
เกิด นะครับ
เปิดเข้าท่าอะไร
เกิดปัญหานะครับนะน่าจะเกิดปัญหาเพราะว่า ไม่สามารถที่จะ ทำความเย็นได้นะครับหรือว่าไม่สามารถที่จะเปิด ได้นะครับนะก็น้องหนิงพิเน็ตนะครับนะ สวัสดีครับน้องหนิงพิเน็ตนะวันนี้ มา
โอ้
ช่วย ทำความสะอาดสถานีนะครับนะขอบคุณนะครับน้องหนิง
นึกว่าคุยกับใคร
สวัสดีครับคุณลากฝอย
สวัสดีครับโอ
เนี่ยเต็มที่นะครับนะ
้ เนี่ย
ไม่ใช่ว่าพูดเก่งอย่างเดียวนะครับนะทำความสะอาด หรือว่าจับไม้กวาดนี่ก็เก่งนะครับคุณรากฝอยขอบคุณนะครับ คุณรากฝอยเมืองร้อยเอ็ดนะครับ นะแล้วก็คุณโกแดงดอนเมืองนะครับ สวัสดีครับคุณโกแดง
สวัสดีครับผม
โอ้วันนี้ขอบคุณมากนะครับนะที่เมจิตอาสานะครับนะ
ดีครับ
มาช่วย ทำความสะอาด ทางสถานีนะครับเพื่อที่จะ เตรียมความพร้อมครับ นะเตรียมความพร้อมในการที่จะ เปิดนะครับนะเปิดสถานี รู้สึกว่า วันนี้ก็มีคุณแดงเสนานะครับก็จะตามมา แล้วก็ร่องรอยความเสียหายนะครับนะร่องรอยความเสียหาย แล้วก็มีน้ำ ท่วมขึ้นมานะครับนะ ประมาณ 10-15 เซนได้นะครับนะ โดยเฉพาะตู้เย็นหรืออะไรเราก็เตรียมการในการที่จะ ทำให้อยู่ในที่ พื้นที่สูงนะครับนะโอ้คุณย่าสวัสดีครับคุณย่า
สวัสดีค่ะ
โอ้คุณย่านะครับนะวันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณนะครับคุณย่านะครับวันนี้ที่มาจิตอาสานะครับ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
ช่วยเหลือทางสถานีนะครับนะเพราะว่า
ค่ะ
ทางคุณย่าก็อยากให้สถานีเปิดเร็วๆนะครับนะเพราะว่าเหงา
หนาว
นะครับเหงามานานแล้วนะครับนะ อยากให้คุณย่าพูดอะไรหน่อยนะครับนะว่าการที่เราหยุดออกอากาศไปนะครับเนื่องจากนะครับนะ เชิญครับคุณย่าพูดอะไรในใจหน่อยนะครับ
ก็มันเหงาอะค่ะอยากให้สถานีเปิดเร็วๆจะได้มีรวมพลคนเสื้อแดงคนรักเสื้อแดงนะคะคนรักทักษิณด้วย
ครับครับขอบคุณครับคุณย่าดูสิครับนี่ครับมาล้างห้องน้ำมาทำความสะอาดห้องน้ำนะครับนะพวกผมจะบาปกรรมหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ <laughs> ว่ากันไปนะครับนะ นี่ครับนะ บริเวณนะครับนะ ห้องส่งครับห้องส่ง นะครับห้องส่งนะครับตอนนี้น้องหนิงนะครับนะ อยากให้น้องหนิงพูดอะไรในใจบ้างนะครับวันนี้ที่ได้มา ทำความสะอาดนะครับหรือว่าอาสามาช่วยนะครับนะอยากจะฝากอะไรกับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อนๆสมาชิกนะครับนะ
ค่ะฝากช่วยเป็นกำลังใจให้สถานีเหมือนเดิมนะคะจะเปิดเร็วๆนี้ค่ะ
ครับ
สู้ๆค่ะ
โอ้ครับครับขอบคุณมากครับน้องหนิงนะครับ นะวันนี้รู้สึกว่า เลขานะครับนะเลขาไม่ได้เข้านะครับติดภารกิจนะครับนะติดภารกิจ ครับขอบคุณครับ